สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมสวนน้องโอ๊ตนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้น้องโอ๊ตบอนน้องโอ๊ตเขาว่าต้นสูงใหญ่นะคะท่านผู้ชมนี่นะ มันอยู่ในร่มก็โหสูงใหญ่แล้วก็สวยด้วยเนาะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ก่อนจ้า นี่นะคะ เบอร์น้องโอ๊ต add ไลน์เบอร์นี้ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะโทรเบอร์นี้ add ไลน์เบอร์นี้นะจ๊ะนี่นะคะ ค่ะป้าแมวขอฝากเบอร์แล้วก็ฝากบอนสวยๆของน้องโอ๊ตด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชายชนไซส์แม่เลย
อ่าชายชนไซส์นี้ร้อยเดียวเลยครับ
จ้ะ
ชายชนเขียวครับผมชายชนลุ้นป้ายครับ
หนึ่งร้อยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ใช่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย
หงเหินค่ะ
หงเหินเจ็ดสิบบาทครับหงสุวรรณเจ็ดสิบ
จ้ะ หงเหินเจ็ดสิบหงสุวรรณเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ต้นไซส์ใหญ่ไซส์สวยสูงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เลยไม้บรรทัดไปแล้วนะคะ ความสูงของเขานะ แล้วต่อมาเป็นชายชนจ้า
อ่าชายชนตัวนี้ขอสองร้อยห้าสิบครับผม
จ้ะ สองร้อยห้าสิบทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี
ครับผมจะมีกระถางนี้ครับขอสามร้อยครับผม
นี่นะคะ จ้ะกระถางนี้สามร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
นะครับ
ค่ะ ต่อมาเทพทรงศิลป์ไหม
อ่าตัวนี้เป็นมงคลทรัพย์
จ้ะมงคลทรัพย์
อ่านี้ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ครับ แล้วก็ตัวนู้นทับทิมเมืองจันทร์ร้อยยี่สิบบาทครับ
จ้ะ ร้อยยี่สิบบาทอ่ะต้นนี้จ้ะ
อ่าสงขลา
จ้ะ
สงขลาร้อยเดียวครับผม
น่ะหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้อันนี้เอาไปร้อยเดียวพอครับ
จ้ะหนึ่งร้อยบาทค่ะหนุมานออกศึกจ้ะ
ครับ อ่าหนุมานหนึ่งร้อยครับ
จ้ะแล้วหนุมานเข้าเฝ้า
อ่าร้อยเดียวเหมือนกันครับผม
จองถนน
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมตระกูลหนุมานกระถางละหนึ่งร้อยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ไซส์ใหญ่ๆไซส์สูงๆเลยนะคะ สูงกว่าไม้บรรทัดกว่าแล้วนะ ค่ะ มาด้านนี้จ้านี่สวยๆเลย
อันนี้เป็นปราสาททองอันนี้ขอไปร้อยสามสิบบาทครับผม
จ้ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลยมีสามต้น
อืม กระถางละร้อยสามสิบบาทนะคะ เอฟ ซี แล้วต่อมาเป็นนางไหมไซส์สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ
ครับ นางไหมขอเจ็ดสิบบาทครับแล้วจะมีต้นนี้ สูงๆนะผมขอเก้าสิบบาทนะครับผมใหญ่ๆเลย
จ้ะเพราะแพ็คยากเนาะ
ใช่ครับ
นอกนั้นเจ็ดสิบบาททุกกระถางมีกระถางเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เก้าสิบบาทเอาน้องโอ๊ตจะไม่บอกค่าส่งเลย
อ่าค่าส่งเจ็ดสิบครับผม
จ้ะปลายทางล่ะ
ปลายทางบวกยี่สิบบาทครับ
เป็นเก้าสิบบาทนะคะเอฟซี
ครับ
ค่ะ ต่อมาเป็นม่วงมงคลจ้ะ
อ่าตัวนี้ขออ่าร้อยยี่สิบบาทครับผม
จ้ะน้องโอ๊ตแนะนำเลยครับ
แล้วก็จะมีเป็น อ่า พลอยชมพูครับ
จ้ะ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบครับผม
จ้า
หรือว่าทักมาคุยกันได้ครับ
จ้ะ
ก็มีศิลาหุ้ม
ศิลาพุ่มทอง
อันนี้ขอร้อยห้าสิบบาทครับผมไซส์สวยๆเลย
จ้ะ อืม
มีอยู่สองต้น
จ้ะ
ก็ตัวนี้เป็นเลือดมงคลครับอันนี้ร้อยสามสิบบาทครับ
จ้ะ กระถางละร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะเลือดมงคลจ้ะ
ครับผม
ต้นใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆอุ้ยกัดสีสวยมากเนาะ
อันนี้เป็นนายพันเรืองครับผม อันนี้ไปร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะ สูงกว่าไม้บรรทัดแล้วนะคะท่านผู้ชมนายพันเรืองจ้ะ
ครับ
ค่ะต่อมาในจันหนวดเขี้ยวไหมครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นไอ
อะไรลูก
เท้าลำไพแดงครับผมพวกนี้
อ๋อเท้าลำไพแดงเนาะเท่าไหร่จ๊ะ
ไซส์ ไซส์นี้ขอไปเก้าสิบบาทแล้วกันครับ
เก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเก้าสิบบาทเท้าลำไพแดงนี่จักรพรรดิจ้ะเจ้าจักรพรรดิ
ครับ อันนี้ ร้อยยี่สิบบาทครับผม
จ้ะ
ลุ้น แล้วก็จะมีเจ้าจักรพรรดิจ้า
อันนี้อะไรนะมิ่งมงคลป่ะ
ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมน่าจะเป็นมิ่งมงคลเท่าไหร่ครับ
ครับผมอันนี้เอาไปร้อยยี่สิบบาทแล้วกันครับ
แต่ร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะมิ่งมงคลไซส์ใหญ่ๆจ้ะ
ครับ
แล้ว นี่นี่
เทพอัศรา
อืม
ตัวนี้ขอไปสองร้อยห้าสิบแล้วกันครับ
จ้ะ หลวงราชเสน่หาล่ะมีสองกระถาง
หลวงราชขอไปต้นละร้อยสี่สิบบาทครับผม
ร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่าพูดถึงเจ้าจักรพรรดิก่อน
ไซส์สูงๆ เจ้าจักรพรรดิถ้าเป็นลุ้นด่างร้อยยี่สิบบาทครับแต่ถ้าเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างขอร้อยห้าสิบครับ
จ้ะ จ้ะแล้ว ไหนด่างครับ
ด่างจะเป็น
มีสองกระถางเนาะ
แบบนี้ นี่ครับ
จ้ะโอ้โหแล้วเพชรเจ็ดสีด่างสวยๆแบบนั้นล่ะ
เพชรเจ็ดสีตัวนี้ผมขอห้าห้าร้อยครับผม
จ้ะห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะนี่นะคะด่างครับแล้วเศรษฐีสุพรรณล่ะครับ
ครับ เจ็ดสีสุพรรณร้อยเดียวครับ
จ้ะ ไก่อำพัน
ไก่อำพันแปดสิบบาทครับ
จ้ะ มีต้นเดียวเนาะ
ครับ
แล้วแล้วเนี่ยต้นนี้อะไร
ต้นนี้เป็น จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เอาไปแปดสิบบาทแล้วกันครับ
จ้ะแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีตัวนี้ขอไปร้อยยี่สิบแล้วกันครับผมสูงมาก
ร้อยยี่สิบบาทนะคะ สร้างหัวใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะต่อมาเป็นกวนอิมจ้า
กวนอิมเจ็ดสิบครับ
จ้ะ
อ่า เป็นมงคลทรัพย์ตัวนี้ร้อยห้าสิบครับผม
มงคลทรัพย์ร้อยห้าสิบบาทน้องโอ๊ตแนะนำเลยครับ
อ่า แล้วก็มีผีเสื้อสมุทรครับผม
จ้ะ
ไซส์นี้ขอร้อยสามสิบบาทครับ
จ้ะ
ครับผม แล้วก็ดาราสีสวรรค์ครับผม
อ่ะดาราสีสวรรค์จ้ะ
อันนี้ไซส์สวยๆเลยขอร้อยห้าสิบครับ มีต้นเดียว
จ้ะ จ้ะทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ร้อยห้าสิบครับผม
มีสองต้นนะคะสามต้นสามต้น
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็ม่วงจรัสสกุล อันนี้เอาไปร้อยยี่สิบบาทแล้วกันครับ
จ้ะ มันนางพิมพ์
อันนี้ม่านนางพิมพ์เอาไป หกสิบบาทแล้วกันครับ
จ้ะ
ก็อ่า วาสุกี
วาสุกี
วาวาสุกีขอไปร้อยสามสิบบาทครับ
ร้อยสามสิบบาทจ้าท่านผู้ชมวาสุกีนะคะแล้วอะไรเนี่ย
ครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะครับผมอันนี้ขอไปสัก
อืม
ร้อยยี่สิบบาทแล้วกันครับ
จ้ะร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ครับผม
โอ้พี่เสื้อสวยๆทุกกระถางเลย
อันนี้จะเป็นไอ
อะไร
ยอดมุกเอ๊ะอะไร
ไม่ใช่เหมือนทับทิม
อะไร ทับทิมทับทิมชมพู
จ้ะ
อันนี้ขอแปดสิบบาทครับผมสูงๆเลย
จ้ะ อืมสูงสูงเลยนะคะแล้วไก่ตัวงามล่ะ
ไก่ตัวงามเจ็ดสิบบาทครับ
จ้ะไก่ตัวงามเจ็ดสิบบาท มิตรไมตรี ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ อันนี้มิตรไมตรีขอไปร้อยสามสิบบาทครับ
จ้ะ
แล้วก็ทองพันช่าง
อืม
นี่ครับสวยๆเลยขอร้อยสามสิบบาทเหมือนกันครับ
จ้ะ
ตัวนี้เอาไป อ่าแปดสิบบาทครับ
จ้ะ
แล้วก็นางสวาหะนางสวาหะร้อยเดียวครับผม
นางสวาหะ จ้ะโหยใจใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
สูงกว่าไม้บรรทัดแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็ ยอดมงกุฎ
อ่า ยอดยอดมงกุฎตัวนั้นออกไปสัก อ่าเก้าสิบบาทครับผม
โอ้โห
สีแดงๆเลย
หมดแน่ๆเลยวันนี้สูงกว่าไม้บรรทัดเท่ากับไม้บรรทัดสองสอง สองอะไรสองอันต่อ
ใช่ใช่สูงมาก
สองอันต่อเนาะสูงมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะบอนกระดาษด่างล่ะ
ก็กระดาษด่างตัวนี้ขอไปร้อยร้อยเดียวครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางเล็กไปให้
อืมนี่นะคะท่านผู้ชม โทรหาน้องโอ๊ตได้นะคะท่านผู้ชมค่ะจอมทัพล่ะต้นเนี้ย
จอมทัพเจ็ดสิบบาทครับ
ท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอนะรีบโทรเลยนะคะ มีสองต้นนะเจ็ดสิบบาทจอมทัพค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นบอนสีน้องโอ๊ตนะคะท่านผู้ชมวันนี้แบมาแบ่งปันนะคะใกล้หมดตู้วันนี้น้องโอ๊ตขายราคา
ครับผม
ไม่แพงเลยวันนี้ถูกแล้วก็บอนสวยๆทั้งนั้นเลยน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตขอเบอร์หน่อยขอเบอร์อีกครั้งลูกเอาเบอร์มาโชว์ หน้าจออีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นเบอร์น้องโอ๊ตนะคะ นี่ค่ะน้องโอ๊ตยังขายกระถางอยู่ไหม
กระถางยังตอนนี้ยังมีอยู่ครับผมมีหกนิ้วเหลือไซส์เดียวครับผมตอนนี้
จ้ะ
หกนิ้วอยู่ตกอยู่ใบละสี่บาทครับผม
จ้ะยังไงโทรหาน้องโอ๊ตนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะป้าแม่กับน้องโอ๊ตขอสวัสดีและขอบคุณน้ำใจ
ครับ ได้ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วย เอฟ บอนสีค่ะสวัสดีจ้า